สวัสดีครับ มาพบมาพอครับช่างบ้านนอกออกหาเลาะนะครับ วันนี้ก็มาครับลูกชายคือเก่าแล้วครับ วันนี้จะมาหาเลาะยิงปลากับปืนสั้นๆน้อยๆนี่แหละครับ ครับ ติดตามเบิ่งครับ โคโลอยู่ครับ นี่
อีว่ะ
ตามดูครับ ได้หรือเปล่า น้ำเย็นบ่ครับ นี่ครับปลาบู แต้มแรกครับได้บ่ จุ โอ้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 ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด ครับโอ้ถืออยู่ครับ
ถืออยู่ถืออยู่
อ่ะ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยว
โอ้ เอ้าสายเป็นไรล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จะหลุดไหมจะหลุดไหม
เดี๋ยวก่อน
ปลาน่ะจะหลุดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ต้องแทงลึกๆอ่ะ ลึกๆลงไปอีก คนไงง่อง
โอ้ยหลุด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 
หลุดไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลงไปจับเลย
อ่ะถือกล้องก่อนถือกล้องก่อนถือกล้องก่อน ปืนพัน ลูกปืนพันสายครับ โอ้ยเนาะ มานมาเนาะ อยู่ป่ะครับอยู่ป่ะ
อยู่อยู่อยู่
โอ้อยู่ครับ
โอ้
ได้แล้วครับแต้มนึงครับ
ไอ้บูตัวนี้ไอ้บู
บู ครับบู
ไอ้บู
แต้มหนึ่งครับอ้าวอ้าวลูกชายอ้าวใส่ถุงเร็ว
ว้าว
โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยครับนี่
เต็บ
หนึ่งแต้มครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ครับมาดูครับ ป้ายังวะเนี่ย ปลาบูหรือปลาช่อน
โอ้โหครับ
เบิ้งนะครับสิได้บ่ปลาบูครับ โอ้แนมไปเห็นครับหัวสิถือบ่เนาะยิงใกล้พอครับ โอ้ถือเสยครับ
ถือเฟย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลย
ถือเสยครับเดี๋ยวก่อนครับ อาจจะเย็นหนูใจเย็นอ่ะถือถือปืนเลย โอ้
เว้ย
อ่ะถือก่อนถือก่อน
ถือเท้าไงง่อง
อ่ามาดูครับมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ลงไปปลดเลย
แต้มสองครับ บ
ลงูไปปลดได้
เขาว่าหลายครับ
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
ในเขื่อนโคกเวงนี้อย่างเยอะ โอ้แต้มที่สองครับ
ปุ่นตีนมากเลย
สวยงามครับ
เดี๋ยวเอาเกือบ
บูหรือพี่ไอ้
ปลาพี่ไอ้
ครับอ้าว
แผนกจัดส่ง
ใส่ถุงเร็ว
โอ๊ย
เอ้าติดมันยังล่ะ
บูดอก เดี๋ยว
ครับ
ถ้าถ้าหนูไม่ไม่
แต้มที่สองครับ
ถ้าหนูไม่มาเห็นเพราะก็ไม่ได้ดอกนะ
จัดไป
วัยรุ่น
บูแต้มที่สองครับ สวยๆครับ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
อ่าแต้มที่สองแล้วครับ
น้องบูแต่
ครับก็มาสรุปผลงานมื้อนี้โอ้ยไม้หกขวด ส่องบ่เห็นปลาเลยครับ มื้อนี้ก็ได้แค่สองแต้มครับ ก็ที่ให้เบิ่งผลงานเนาะ สองแต้ม ครับก็สรุปได้สองแต้มมื้อนี้โอ้บ่คือเลยครับ ไม้ก็หก ปลาก็บ่ขึ้น ยางยนเมื่อย ครับสรุปได้ซ้ำนี้แหละครับ สองแต้ม ครับกดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ สองแต้มใหญ่อยู่ครับ ติดตาม สร้างบ้านนอกออกหาเลาะได้เด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ